สัญญะคือสิ่งใด ๆ ก็ตามที่แทนสื่อความหมาย ซึ่งอาจจะเห็นได้ชัดเจนในสัญลักษณ์นั้นหรือสิ่งนั้น หรือบางทีสิ่งที่ถูกแปลความออกไปอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งที่อย่าง หัวใจ
ครับ
หัวใจที่เรามี
เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
อย่างเงี้ยที่แทนความรักหรือแทนการอกหักแทนแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เหมือนกับหัวใจจริง ๆ ของเราเลย
ทรงมันไม่ใช่
ใช่ใช่คือทำไมเราถึงใช้สัญญะอันนี้อะไรเงี้ยก็เป็นอีกอย่างที่เป็นสัญญะเวลาผมพูดถึงสัญญะอันนี้สำหรับผมคืออันนี้พี่
อันนี้เคยหาคำตอบไหมว่าทำไมหัวใจมันต้องเป็นเชฟนี้
โอ้ มีเยอะมากพี่มีเยอะมากเมื่อกี้จริงๆ
ซึ่งแสดงว่าเคยใช่ไหมเนี่ย
มาคุยกันหน้างานเมื่อกี้
เพิ่งคือหน้างานเมื่อกี้เราเพิ่งหาว่า
เอาเหรอ
<laughs> นั่งอึ้งกัน
มันทำไมเป็นอย่างนี้จริงๆมันมีเยอะมากพี่
ผมว่ามันเหมือนก้นว่ะ
ใช่ส่วนทรงของผู้หญิงก็มีหนึ่งสองจริงๆเหมือนรูปร่างของทรวงอกตรงนี้ก็มี
ใช่ป่ะ
ใบโพก็มีคือทั่วโลกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือทั่วโลกมีการใช้สัญลักษณ์แบบนี้
เหมือนกันด้วย
เหมือนกันแต่แปลความหมายต่างกันอย่างในอินเดียเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของคล้ายๆใบโพ
อ้าว อื
หรืออย่างถ้า
ม
คนที่จะได้ยินบ่อยๆเขาบอกว่าจะเหมือนใบของต้นไอวี่ทำไมถึงเอามาใช้แทนสัญลักษณ์ของความรักเพราะใบของไอวี่
มีพิษ
มีพิษด้วยแต่จะไม่เปลี่ยนสีตามฤดูเหมือนความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน มันมีการตีความหลากหลายมากแต่ อันนึงที่มีคนพูดโดยน่าสนใจคือสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปในแง่ของการใช้สัญญะนี้ครับ
ฮะ
เพราะชาวคริสต์เขาห้ามในการชันสูตรหรือผ่าชำแหละร่างเนี่ยห้ามถูกไปแตะต้องเลยแม้กระทั่งหลังจากเสียชีวิตยุคสมัยของดาวินชีก็เลยเป็นหนึ่งในยุคที่คนรู้สึกโอ้โหมันผิดบาปมากการทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนไม่รู้คือหัวใจจริงๆเราหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อ
ความรักจริงๆทำไมแล้ว เวลาเราสร้างภาพวาดงานศิลปะหรือการที่จะสื่อความรักออกมาในแง่ของรูปภาพอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่หาสัญลักษณ์แทนเยอะแยะมากมายไปหมดหัวใจก็เลยถูกส่งออกมาเป็นจริงๆมันมีที่มาที่ไปเยอะมากในแง่ของความรักอันนี้สัญญาของผม
อืม ครับ